ธรรมะธรรมจักรกึ่งพุทธกาลบทที่ สามร้อยห้าสิบ ในเย็นของวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ แดนธรรมแห่งหนึ่ง ในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ข้าพระพุทธเจ้า ได้น้อมจิตขึ้นเข้าเฝ้า สนทนาธรรม เฝ้าฟังธรรมจากองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่าน เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้กราบนอบน้อมเข้าเฝ้าต่อพระพุทธองค์ท่านแล้ว จึงได้นอบน้อมเฝ้าทูลถาม พระพุทธองค์ท่านไป ดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา วันนี้ลูกจะขอเฝ้าทูลถามถึงเรื่องสภาวธรรมของจิต สภาวธรรมของกายนะเจ้าค่ะ คือว่าลูกรู้สึกว่า เมื่อเรานั้นได้ฝึกฝนจิตของเรา จนถึงซึ่งความรู้ตื่นแล้ว แต่ว่า กายของเรานั้นยังคงต้องดำเนินอยู่กับ ชีวิตในประจำวันในทุกวัน จะต้องพบเจออยู่ด้วยอยู่ร่วมกับผู้คนมากมาย ทีนี้ก็จะมีพฤติกรรมบางอย่าง ที่ถ้าเกิดเราทำบ่อยๆ ก็จะเกิดความเคยชินของกาย แล้วก็จะทำให้เรานั้น มีอาการทางกายที่เป็นไปในทางนั้น ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เช่นการที่ถ้าเกิดว่าเราต้องอยู่กับบุคคลผู้ที่ เขานั้นไม่ค่อยจะได้เรื่อง ไม่ค่อยจะเอาไหน ไม่มีความรับผิดชอบ ในตนเอง เราจะต้องคอยบอก คอยบ่น คอยเตือน คอยบอกกล่าวอยู่บ่อยๆ เราก็เลยกลายเป็นคน ขี้บ่นไป เราก็เลยกลายเป็นบุคลิก เหมือนคนขี้บ่นอย่างนั้นนะเจ้าค่ะ พอทำบ่อยๆไป ก็เหมือนจะเริ่มกลายเป็นนิสัย พอเรารู้ตัวอีกทีหนึ่ง เราก็มีอาการทางกาย มีพฤติกรรมเช่นนั้นแล้วซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ดี นะเจ้าค่ะ แต่ส่วนของจิต เราก็พอจะรู้ตัวอยู่ รู้ทันอยู่ เราก็ค่อยๆปรับค่อยๆแก้ใหม่ แบบนี้นะเจ้าค่ะ ลูกก็เลยคิดว่า เรื่องของจิต เรื่องของกายนั้น มันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน มันต้องมีสภาวธรรมแห่งจิตแห่งกาย ความเคยชินของจิต ของกาย มีเรื่องราวแห่งจิตและกายเหล่านี้ ซ่อนอยู่ ในความรู้สึกที่ลูกนั้น ได้พบเจอ ได้สัมผัส และสงสัยอยู่ ลูกจึงจะขอถึงพระพุทธองค์ โปรดทรงเมตตาแสดงธรรมนี้ให้ลูกได้ฟัง ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ
ดีแล้วล่ะนะ พระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย ถ้าอย่างนั้นก็จงทำจิตให้สบาย ทำใจให้สงบตั้งมั่น รวมพลังจิตให้สว่างไสว วางจิตให้เป็นกลาง แล้วจึงค่อยๆพิจารณาธรรม ตามเสียงธรรมที่ได้ยินได้ฟัง ดังต่อไปนี้ พระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย ลูกจงพิจารณาธรรม ทั้งเจ็ดประการดังต่อไปนี้ ให้เข้าใจก่อนเถิด เมื่อลูกเข้าใจแล้ว ลูกก็จะรู้ว่า สภาวธรรมที่ลูกได้เจอนั้น คืออะไรเกิดขึ้นจากอะไร เป็นยังไงบ้าง ลูกก็จะรู้ว่า จะต้องไปต่อยังไง ธรรมในประการที่หนึ่ง ให้ลูกนั้น พิจารณาให้เห็นตามความเป็นจริงแห่งจิต จิตที่ชิน เคยชินกับเรื่องราวของกิเลสตัณหา เคยเป็นไปตามกิเลสตัณหา จิตที่คุ้นเคยเคยชิน กับอำนาจของกิเลสตัณหา ก็จะมีความร้อนรุ่ม วุ่นวายฟุ้งซ่าน ลุ่มหลง มีกิเลสที่หนาทึบ กลุ่มอยู่ในดวงจิตดวงนั้น ทำให้เกิดความรุ่มร้อนเร่าร้อน ไม่มีความสงบในจิตใจ จิตนั้นก็จะถูกกลุ่มให้เกิด ความหลง ความรัก ความโลภและความโกรธ ถูกกลุ่มให้เกิด สภาวธรรมของความอยากและไม่อยาก ขึ้นมาในจิต จิตนั้นจะเร่าร้อน ดิ้นรนเพื่อที่จะเป็นอย่างนั้น จะได้อย่างนี้ นั่นคือสภาวธรรม ของจิตที่คุ้นเคยเคยชิน อยู่กับอำนาจ ของกิเลสตัณหา เป็นปกติเป็นธรรมดา ทีนี้ต่อไปทำในประการที่สอง ลูกจงพิจารณา ให้เห็นตามความเป็นจริงของจิตอย่างนี้ว่า จิตที่เป็นปกติแห่งจิต คือจิตที่เป็นตัวของจิตเอง ไม่คลุกเข้ากับกิเลสตัณหา ไม่มีกิเลสตัณหามาเจือปน จิตดวงนั้น ย่อมสว่างไสว เป็นสุขและสงบ เป็นจิตที่รู้ตื่นเบิกบาน จิตดวงนั้น ย่อมเบาสบาย เป็นอิสระ ปราศจากทุกข์ ปราศจากความรุ่มร้อนเร่าร้อน จิตนั้นย่อมไม่มีสิ่งใดไปเกี่ยว ไปพัวพันกับจิต ดึงจิตให้เศร้าหมอง ให้เป็นทุกข์ จิตจะสว่างบริสุทธิ์ สว่างไสว จิตนั้น ไร้ตัวตน ไร้รูปไร้นาม จิตนั้นก็จะอยู่กับ ความมี ไม่มีเสมอเหมือนกัน จิตนั้นก็จะว่างเบาสบาย กลายเป็นอากาศธาตุ จิตนั้นจะมีหรือไม่มี ก็ไม่แตกต่างกัน จะยึดถือว่ามีก็ไม่ใช่ จะยึดถือว่าไม่มีก็ไม่ใช่ จิตนั้นย่อม ล่องลอยตามอากาศ จิตนั้นย่อมเป็นอิสระ เหนือทุกข์ เหนือความมีความเป็นทางปวง เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อย นี่คือสิ่งมหัศจรรย์แห่งจิต และเป็นสิ่งที่ เป็นธรรมชาติแห่งจิต เป็นเช่นนี้ นี่แหละลูกเอ๋ย คือความปกติแห่งจิต ต่อไปทำในประการที่สาม ลูกจงพิจารณาให้เห็นตามความเป็นจริงอย่างนี้เถิดว่า กายนั้น เมื่อคลุกเข้ากับกิเลสตัณหา กายที่เต็มไปด้วยกิเลสตัณหานั้น ย่อมถูกสั่งให้ แสดงอาการหลงออกมา ด้วยความคิด การพูดการกระทำ แสดงความรักออกมา ด้วยความคิดการพูดการกระทำ แสดงความโลภ มาทางความคิดการพูดการกระทำ แสดงความโกรธ ออกจากทางความคิด ทางคำพูดและการกระทำ กายนั้นเมื่อถูกอำนาจกิเลสครอบงำอยู่ ก็จะแสดงอาการกิริยาออกมา ด้วยความหลงความรักความโลภและความโกรธ ทำให้กายกายนั้น ก็จะทำพฤติกรรมที่ไม่ดี ผิดศีลผิดธรรม ทำในสิ่งที่ชั่วช้า ทำในสิ่งที่ไม่ดีได้มาก เท่าที่จะมากได้ ตามกำลังของอำนาจแห่งกิเลสตัณหา โดยหยุดยั้งตนเองไม่ได้ หลงก็หลงมาก จนขาดสติ รักก็รักมาก จนขาดสติ โกรธก็โกรธมาก จนขาดสติ มีความโลภก็โลภมาก จนขาดสติ ขาดสมาธิ ขาดปัญญา เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อย ทีนี้ขาดสติ ขาดปัญญาในสิ่งที่จะทำ ก็เลยทำผิดศีลธรรม ทำในสิ่งที่เป็นกรรมชั่วทั้งหลาย กระทบเบียดเบียนผู้อื่น กลายเป็นร่างกาย ที่ทำแต่กรรมชั่วกรรมไม่ดี ต่อไปทำในประการที่สี่ ลูกจงพิจารณาให้เห็น ตามความเป็นจริงแห่งกาย ว่ากายที่ไม่ชิน ไปกับกิเลสตัณหา ไม่เจือปนไปกับกิเลสตัณหานั้น กายนั้น ก็ย่อมอยู่ด้วยความรู้ตื่น จะทำการสิ่งใด ก็ทำไปด้วยความรู้ตื่นเบิกบาน ทำด้วยเหตุ ทำด้วยผล ไม่ทำด้วยอารมณ์ ทำทุกสิ่งทุกอย่างไป เพราะรู้ว่าสิ่งนั้นทำไปแล้วจะก่อให้เกิดผลอย่างไร ไม่มีเจตนาไปในทิศทางที่ไม่ดี ไม่มีเชื้อกิเลสตัณหามาครอบงำนำพาให้ทำ แต่ว่าทำทุกสิ่งทุกอย่างนั้น ทำไปด้วยเหตุแห่งความจำเป็น และทำเพื่อให้ก่อเกิดประโยชน์เป็นไปในทิศทางที่ดี กายที่ไม่เป็นไปตามกิเลสตัณหานั้น ย่อมเป็นกายที่ทำแต่สิ่งที่เกิดประโยชน์ แม้จะดุก็ดุเพื่อให้เกิดประโยชน์ แม้จะบ่นก็บ่นเพื่อให้เกิดประโยชน์ แม้จะนั่งนิ่งๆเฉยๆ ก็นั่งนิ่งๆเฉยๆเพื่อให้เกิดประโยชน์ กายที่มีความสงบสุข ย่อมสามารถจะทำในสิ่งที่ดีงามให้ก่อเกิดขึ้นแก่ตนและผู้อื่นได้อยู่เสมอ ย่อมไม่ผิดศีลผิดธรรม ไม่เบียดเบียนผู้อื่นไม่ทำกรรมไม่ดีด้วยกายวาจาและใจ กายกายนั้นย่อมดำเนินชีวิตไปอย่างสงบสุข เจริญรุ่งเรืองในทิศทางที่ดีย่อมก่อให้เกิดประโยชน์สุขแก่ผู้อื่นแก่สาธารณประโยชน์ได้มาก เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อย นี่คือธรรมชาติแห่งกายที่ไม่เจือปนด้วยกิเลสตัณหา เช่นนี้ลาลูกเอ๋ย เมื่อลูกได้เรียนรู้ความเป็นธรรมชาติแห่งจิต ที่ไม่ชินไปกับกิเลสตัณหา ความเป็นธรรมชาติแห่งจิต ที่ชินไปกับกิเลสตัณหา ได้เรียนรู้เรื่องราวแห่งกายที่เคยชินไปด้วยกิเลสตัณหา และกายที่ไม่คุ้นเคยไม่เคยชินกับกิเลสตัณหาแล้ว ว่าเป็นอย่างไร ทีนี้ทำในประการที่ห้า ลูกจงตั้งใจที่จะฝึกฝนจิตของลูก ให้จิตของลูกนั้นเป็นไปตามธรรมชาติแห่งจิต โดยที่ไม่ต้องเจือปนด้วยกิเลสตัณหา คือฝึกจิตของลูก ด้วยศีลธรรมสมาธิปัญญา ฝึกจนเห็นจิต และฝึกจิตนั้นให้ตื่นรู้ให้รู้ตื่น ให้อยู่เหนือกิเลสตัณหาอย่างแท้จริง ส่งจิตนั้น กลับคืนสู่สภาวะธรรมชาติแห่งจิต เพราะธรรมชาติแห่งจิตนั้น ย่อมไม่ใช่กิเลสกิเลสย่อมไม่ใช่จิต จิตกับกิเลสไม่ใช่ของที่เป็นสิ่งเดียวกัน จิตนั้นก็คือจิตกิเลสก็คือกิเลส จิตนั้นสามารถรู้ตื่นเบิกบาน เข้าถึงพระนิพพานเป็นอิสระอย่างถาวร ไม่กลับมาเวียนว่ายตายเกิด มาเจือปนด้วยเหตุแห่งการเกิดคือกิเลสนั้นอีก เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อย ฉะนั้นจงตั้งใจฝึกจิตให้ถึงซึ่งความรู้ตื่น ให้กลับคืนสู่ธรรมชาติแห่งจิต สว่างไสวเป็นอิสระเถิดลูก ต่อไปทำในประการที่หก ลูกจงตั้งใจที่จะฝึกฝนกายนี้ ให้เป็นกายที่ อยู่เหนืออำนาจของกิเลสตัณหาเถิดลูก ให้ดำรงชีวิตไปตามหลักธรรม ดำรงชีวิตไปอย่างปราศจากกิเลสตัณหา ให้กายกายนี้ อยู่ไปเพื่อให้ก่อให้เกิดประโยชน์แก่ตน แก่พวกพ้องพี่น้องเผ่าพันธุ์ แก่ดวงจิตทั้งหลายที่เกี่ยวข้องกัน แก่สาธารณประโยชน์เถิดลูก อย่าให้กายกายนี้ต้องดำเนินไปด้วย กิเลสตัณหาเลย และเมื่อเราสามารถฝึกกายกายนี้ จนสามารถดำเนินชีวิตต่อไปได้ อย่างบริสุทธิ์ โดยกายนี้ทำแต่ความดี เพื่อรอวันสลายแห่งกายกายนี้แล้ว เราก็จะสามารถ ที่จะทำให้กายกายนี้อยู่ในกรอบที่ดี ฉะนั้นเมื่อเราฝึกจิตดีแล้ว เราก็ควรที่จะฝึกกายกายนี้ให้ทำแต่สิ่งที่ดีสิ่งที่ก่อให้เกิดประโยชน์ลูกเอ๋ยจึงจะใช้ได้จึงจะดี จิตที่ไม่ดีเข้ามากระทบกับกายที่ไม่ดีก็ยิ่งไม่ดีไปกันใหญ่ จิตที่ดีเข้ามา พัวพันเกี่ยวข้องกับกายที่ดี ก็ย่อมจะพากันทำในสิ่งที่เกิดประโยชน์ได้มากมาย ฉะนั้นจงฝึกจิตให้ตื่นรู้ เมื่อจิตตื่นรู้และฝึกกายนี้ให้ตื่นรู้ให้ดีให้สมบูรณ์ไปด้วย จิตดีกายดีย่อมเป็นไปใน ทิศทางที่ดี เช่นนี้ตาพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ต่อไปทำในประการที่เจ็ด ลูกนั้นจงค่อยๆฝึกฝนตน ให้ลูกนั้น ปรับจิตให้อยู่ในสภาวะธรรมชาติแห่งจิต ปรับกายให้อยู่ในสภาวะธรรมชาติแห่งกาย และฝึกให้จิตนั้น อยู่เหนือกาย ฝึกให้จิตนั้น อยู่เหนือความเป็นตัวตนแห่งจิตให้สลายจิตกลับคืนสู่ธรรมชาติ ให้กายนั้นดำเนินไปยังอยู่เหนือตัวตนของกาย จนกว่ากายนั้นจะแตกดับ กลับคืนสู่ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟสู่ธรรมชาติไป ลูกนั้น ก็จะสามารถ ทำการที่ยิ่งใหญ่ที่เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ลูกได้สำเร็จ คือการดับทุกข์ในกาย พาจิตให้หลุดพ้น เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ฉะนั้นในสิ่งที่ลูกนั้นสังเกตได้ว่า ความเคยชินกับกิเลสของจิตลูก ลูกสามารถปรับแก้ไขจนจิตนั้น อยู่ในสภาวะที่ไม่เคยชินกับกิเลสและไม่ถูกกิเลสครอบงำแล้ว แต่กายนั้น ยังคงมีบ้าง ที่ยังคงทำบางอย่างบ่อยๆ จนคุ้นเคยเคยชินกับการกระทำอย่างนั้น ถึงแม้จะปราศจากกิเลสก็ตามแต่ก็รู้สึกว่าเป็นการกระทำที่ ไม่ค่อยดีไม่ค่อยงาม ไม่ปรารถนาให้เป็นเช่นนั้น ลูกก็ค่อยๆฝึกปรับสภาวธรรมแห่งกายให้ได้ด้วย จิตของลูกสะอาดงดงาม ใจของลูกสะอาดงดงาม กายของลูกนั้น ก็สะอาดงดงามไปด้วย ทุกอย่างเต็มไปด้วยความดีทั้งจิตกายและใจ ฉะนั้นลูกเอ๋ย เมื่อลูกสามารถที่จะปรับและแก้ไขให้เป็นอย่างนี้ได้สำเร็จเมื่อไหร่ ความดีจะบริบูรณ์สมบูรณ์ทั้งภายนอกภายใน ควรแก่การยกย่องเชิดชู และจะเป็นแบบอย่างให้กับดวงจิตทั้งหลายได้เดินตาม จะทำให้ก่อให้เกิดสาธารณประโยชน์อีกมากมาย ฉะนั้นตอนนี้ลูกก็เดินทาง มาจนถึงจุดที่ปรับจิตดีแล้ว ก็จงฝึกฝนให้ปรับกายให้ดีด้วย แล้วทุกอย่างก็จะดีทั้งภายนอกภายใน และดียิ่งยิ่งขึ้นไป เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย ลูกพอจะเข้าใจ บ้างแล้วหรืออย่างเรา เมื่อได้สดับฟังธรรมนี้แล้ว
สาธุพระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระพุทธองค์นะเจ้าค่ะ ลูกเมื่อได้สดับฟังธรรมนี้แล้ว ก็พอจะเข้าใจแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ ว่าความเป็นธรรมชาติแห่งจิต แห่งกายที่คลุกกับกิเลสตัณหาเป็นอย่างไร ความเป็นธรรมชาติแห่งจิตแห่งกาย ที่อยู่นอกเหนือจากอำนาจของกิเลสตัณหาเป็นอย่างไร และลูกก็จะตั้งใจฝึกจิต ให้อยู่เหนือกิเลส เมื่อจิตอยู่เหนือกิเลส ก็จะฝึกกายให้อยู่เหนือกิเลสและอยู่เหนือการกระทำที่ไม่ดีทั้งหลายทั้งปวง ให้จิตและกายสมดุลกันในความดี และช่วยกันทำความดี อันสูงสุดให้เกิดขึ้น เพื่อประโยชน์ตน ประโยชน์ผู้อื่น ประโยชน์ส่วนรวม ก่อเกิดขึ้นอย่างทรงคุณค่า สง่างาม เป็นแบบอย่างจารึกไว้ในโลก พระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระพุทธองค์นะเจ้าค่ะ ลูกเมื่อได้สดับฟังธรรมนี้แล้ว ก็พอจะเข้าใจแล้ว พระพุทธเจ้าค่ะ ลูกต้องกราบขอลาก่อนนะเจ้าค่ะ สาธุ